เรือดำน้ำชั้น S26T หรือ Yuan Class เป็นเรือดำน้ำโจมตีดีเซลไฟฟ้า ที่กองทัพเรือไทยสั่งต่อจากประเทศจีน โดยเป็นรุ่นที่พัฒนาเพื่อการส่งออกจากเรือดำน้ำชั้น Type 039A ที่ใช้ในกองทัพเรือจีน ถือเป็นยุทโธปกรณ์เชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ในการเสริมสร้างศักยภาพการป้องกันประเทศทางทะเลของไทย หลังจากเผชิญความล่าช้าจากปัญหาเครื่องยนต์ ในที่สุดโครงการได้เดินหน้าต่อภายใต้ข้อตกลงที่ปรับปรุงใหม่ โดยมีคุณลักษณะจำเพาะหรือ specification ที่สำคัญดังนี้ คุณลักษณะทั่วไป ประเภท เรือดำน้ำโจมตีดีเซลไฟฟ้า ชั้นเรือ S26T พัฒนาจากชั้น Yuan Class Type 039A ผู้ผลิต China Shipbuilding and Offshore International Company หรือ CSOC ประเทศจีน จำนวนกำลังพลประมาณ 38 นาย มิติและขนาดตัวเรือ ความยาวประมาณ 77.6 ถึง 79.5 เมตร ความกว้าง 8.6 เมตร ความสูง 9.2 เมตร ระวังครับน้ำขณะดำประมาณ 2,600 ตัน สมรรถนะและระบบขับเคลื่อน จุดเด่นที่สุดของเรือดำน้ำชั้น S26T คือ การติดตั้งระบบขับเคลื่อนที่ไม่ต้องพึ่งพาอากาศจากผิวน้ำ หรือ Air-Independent Propulsion หรือ AIP ทำให้เรือสามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้ยาวนานกว่าเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าทั่วไปหลายเท่าตัว เครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้า CHD 620 ซึ่งถูกนำมาทดแทน เครื่องยนต์ MTU 396 ของเยอรมนีตามสัญญาฉบับปรับปรุงใหม่ ระบบ AIP แบบ Stirling ช่วยให้เรือสามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 21 วัน โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ ความเร็วสูงสุด 18 นอต ประมาณ 33 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อดำใต้น้ำ พิสัยปฏิบัติการประมาณ 8,000 ไมล์ทะเล ความลึกสูงสุดในการดำ 300 เมตร ระบบอาวุธหรือ Armament เรือดำน้ำ S26T ถูกออกแบบมาให้เป็นเรือดำน้ำโจมตี มีขีดความสามารถในการต่อต้านเรือผิวน้ำ เรือดำน้ำ และโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ท่อยิงตอร์ปิโดจำนวน 6 ท่อยิง ขนาด 533 มิลลิเมตร บริเวณหัวเรือ อาวุธปล่อยนำวิถี สามารถยิงอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือรบ แบบ CM-708 UNB ซึ่งยิงจากท่อยิงตอร์ปิโดใต้น้ำสู่เป้าหมายเรือผิวน้ำได้ ตอร์ปิโด สามารถบรรทุกตอร์ปิโดแบบนำวิถีด้วยเส้นเลื่อน หรือ Wire Guided สำหรับโจมตีเป้าหมายผิวน้ำและใต้น้ำ ระบบตรวจจับและอิเล็กทรอนิกส์ โซนาร์ประกอบด้วยโซนาร์บริเวณหัวเรือ หรือ Bow Array โซนาร์ข้างลำตัว หรือ Flank Array และโซนาร์ลากท้าย หรือ Towed Array Sonar เพื่อให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้รอบทิศทาง และมีประสิทธิภาพสูง ระบบควบคุมการรบ หรือ Combat Management System ใช้ระบบที่พัฒนาโดยจีน ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ วิเคราะห์เป้าหมาย และควบคุมระบบอาวุธทั้งหมด เรือดำน้ำ S26T จึงนับเป็นเรือดำน้ำสมัยใหม่ที่มีความสามารถในการซ่อนพรางตัวสูง ปฏิบัติการได้ยาวนาน และมีอำนาจการยิงที่หลากหลาย ถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพเรือไทยอย่างมีนัยสำคัญ